สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอแจ็คเดอะริปเปอร์กับ skin ใหม่ที่ยูโรสุดเท่ อะฮะมันอ่านว่าทายุโรสจริงๆเหรออะไรวะเนี่ย
อย่าทุกข์ใจ ใครๆก็เคยตาย เตรียมตัวตายกันดีกว่านะ ทำใจใส
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ยคิวจะมาเล่นรีวิว skin ใหม่ของคุณแจ็คเดอะริปเปอร์นะคะ แต่คือไม่แน่ใจเรื่องการออกเสียงจริงๆอะค่ะ คือมันต้องอ่านว่าทยุบโรสใช่ไหมอะใครรู้วิธีอ่านที่ถูกต้องเนี่ยช่วยเมนในคอมเมนต์ด้วยนะ อันนี้คิวรู้เพียงแค่ว่ามันแปลว่าดอกซ่อนกลิ่นนะคะทุกคน แต่แบบวันนี้ไม่มั่นใจเลยอะไม่ได้เล่นแจ็คมานานมากแล้วอะหมอกฉันต้องว่าวเหล่ากระเพงแน่เลยเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะทุกคนว่าคุณแจ็คกับ skin ใหม่ใน gameplay เนี่ยจะเท่ขนาดไหน Let's go เอาล่ะได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหกดปุ๊บได้ปั๊บจริงๆวันนี้เนี่ย ฮัลโหลทางเซอร์น่ะมีอาหารมาแบ่งกินหรือเปล่าคะ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีใครแบ่งอาหารให้เรากินเลยอะเสียจุย ขอแดกฟรีแล้วยังเรื่องมากอีก ทีหลังแม่ก็หัดพกมากินเองบ้างนี่ฮะ นั่นแหละไอ้มูมูความลับของแม่
ทำไมล่ะฮะ
แม่ไม่มี
น่าสมเพชว่ะ
แล้วก็โหลดมาเรียบร้อยสำหรับแมปโรงพยาบาลมหฤทัยอ่ะ โอ๊ย <laughs> คิดถึงจังเลยเสียงยอดชายแบบนี้เนี่ยเอาเป็นว่าไม่พากย์เสียงแบบนี้แล้วกันนะเดี๋ยวรั่วไม่ใช่คนดูจะรั่วนะนางเด๋อนี่แหละจะรั่วกั้นขำไม่อยู่ไอ้บ้าเอ้ย เมื่อกี้เห็นข้างหน้าแวบๆน่าจะเป็นต้นเรือนะทุกคนจะให้มาเอาคนต้นเรือตั้งแต่ต้นเกมมันก็คงจะไม่ใช่แนวอะเนาะเพราะฉะนั้นก็ ขอแวะมาปักตะไคร้หน่อยละกันนะปักลงไป ไปเอาคนอื่นดีกว่าแถวนี้มีคนอื่นอีกไหมอะแก ข้างหน้าอะ อ้าวนั่นไงคาวบอยจะไปไหนอ่ะคุณพี่คาวบอยรอพี่แจ็คสุดหล่อก่อนสิจ๊ะตีไปเลย แล้วก็ฟาดฟาดฟาดดีว่าเอาเดี๋ยว <laughs> คิวกดฟาดไปตั้งนานแล้วเราไม่มันดีเลยอ่ะหนูจะแจ้ง <laughs> ไอเดนเก็บกะ กลับมาก่อนรอดูด้วยพี่คาวบอยขาโอ้โหเดินเข้าไม้อีกแล้ววางลูกตาไปก่อนเลยละกันฮึฮ่าฮึยางยางยางฮึ ยาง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 เลยยางเลยเฮ้ยเนี่ยรอบนี้เอาจริงรอบนี้เอาจริงอ้าวโดนแล้วหนึ่งยึกยักอย่างนี้ยึกยักก็ยัดไม้เข้าไปเลยสิคะเรียบร้อยโอ้ยังไงมันก็เป็นจุดเด่นของแจ็คอะเนาะแกถ้าฮิตแรกเนี่ยเราฟาดหมอกโดนยังไงเราก็ได้เปรียบมางั้นก็เอามานั่งเก้าอี้ตรงนี้เลยนะคะตรงนั้นเห็นนะจะกลับมาปั่นเหรอต่อหน้าต่อตาเลยนะแกทำไมถึงกล้าทำอย่างนั้นกับฉันได้ เอ๊ะแล้วคนอื่นเขาปั่นอยู่ตรงไหนกันหมดนะเอ๊ะเมื่อกี้อะไรแบบวะ เอาเป็นว่าช่างมันเถอะ เอ๊ะต้นเรือนี่คือยังไงจะมาช่วยเพื่อนไหมฮึจะมาหรือเปล่าถ้าไม่มาพี่จะเดินไปหาหนูแล้วนะอะตาเอว่ายังไงจะตัวโอ้กดนาฬิกาเลยเหรอ จะกดแล้วเข้าไปช่วยเพื่อนสินะจะไปช่วยเพื่อนสินะอุ้ยได้ยินเสียงใกล้ๆอ่ะได้ยินเสียงแบบอยู่ใกล้หูมากแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ตีดัก อ้าวรอบนี้ตีโดนว่ะคือแบบทุกคนเสียงเมื่อกี้เหมือนมาคลางใกล้หูคิวเลยอะแสดงว่าเมื่อกี้ที่วิ่งมาน่ะแทบจะแนบชิดกันเลยนะแล้วพี่คาร์บอยจะไปไหนคะกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะใครอนุญาตให้หนีฉันไม่อนุญาตให้เธอหนีไปหรอกนะนี่แน่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆเนี่ยเหมือนจะเป็นกีตาร์นะทุกคนน่าจะมาช่วยเพื่อน นั่นไงล้มไปเสียแล้วแต่ก่อนที่จะไปเก็บศพเนี่ยก็ขอวางปักไว้ก่อนละกันโอเคเลยแหมคิดว่าไม่เห็นเลยมั้งมาล้มตรงนี้เนี่ย ไม่เห็นเลยมั้งอ้าวมีคนมาขายแมลงไม่กินไม่ชอบกินแมลงทอดไม่เอาไม่เอาก็บอกว่าไม่กินไงนี่ก็มาจังเลยอ๋อนั่นไงนางตัวต้นเรื่องนางคนขายแมลงมันอยู่แถวนี้สินะแม่คะแม่คะถอยหน่อยค่ะแถวนี้ห้ามซื้อขายกันนะคะนี่รู้หรือเปล่าเดี๋ยวว่าเขาห้ามไม่ให้ขายของข้ามฟุตบาทนะคะแต่ก่อนอื่นเลยเมื่อกี้เห็นนะเปิดวาร์ปนางเก๋อยู่ตรงนี้เหรอไม่ยอมให้ใช้รูแมงสาบหรอกนะบล็อกเพื่อนไม่ได้โอเคเลยสวยพี่สวยเอาล่ะอย่างน้อยก็ขอเรียกแผ่น้องเมลี่ก่อนละกันนะแม่คะตอนนี้เริ่มหิวแล้วค่ะอยากกินแมลงทอดจังเลยขอสักหนึ่งโหลได้ไหมขอแมลงทอดสักหนึ่งโหลหน่อยนะ
ตอแหลเมื่อกี้ยังบอกไม่ชอบกินแมลงอยู่เลยนะ
อ้าวจริงด้วยว่ะหนูโป๊ะเหรอเนี่ยอุ้ยไม่น่าเชื่อเลย ขอโทษนะคะพอดีว่าโกหกคนไม่ค่อยเก่งน่ะแล้วก็พี่คาวบอยนี่ชอบมาล้มตรงมุมจังเลยนะเนี่ยคิดว่าเพื่อนจะมาช่วยได้จริงๆเหรอมันไม่มีตัว stun ให้เราเลยอ่ะมาอีกแล้วมาขายแมลงทอดอีกแล้วก็บอกว่าไม่กินไม่กินไงแล้วโอ้โหเอาแมลงมาใช้เปลืองขนาดนี้ท้ายเกมตัวเองไม่มีอะไรจุกเด้อเพราะยังไงพี่คาวบอยเขาก็ขิดอยู่แล้วจากใจ main เมลี่ด้วยกันเด้อเมื่อกี้คิวเห็นกีตาเขาวิ่งไปทางนั้นน่ะเขาอาจจะไปจุบฮิวกันก็ได้นะต้องรีบไปก่อนเอ้ยห้ามฮิวกันนะเหรอหยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเซอร์แจ็คได้ทำการล้อมไว้หมดแล้วใครมีหอยส่งมาให้หมดอยู่ไหนวะเอาเซอร์หายเอาหายไปไหนวะเมื่อกี้คิวยังได้ยินเสียงอยู่เลยอะเสียงเมลี่แถวเนี้ยเอ้าหรือว่าวิ่งมาทางนี้วะเอ้าไม่มีเอาเอียงวะ เมื่อกี้คิวได้ยินเสียงจริงๆนะหรือว่ามันซ่อนอยู่ในตู้วะเฮ้ยเนี่ยหูขึ้นมันอยู่แถวนี้จริง เดี๋ยวนะตรงนี้เปล่าตรงนี้หรือเปล่าอ้าวนั่นไง <laughs> ลูกกระตากูไม่ทำหน้าที่เลยฮัลโหลอันนี้คิวไม่ได้หมายถึงลูกกระตาที่คิววางนะคิวหมายถึงลูกกระตาคิวเองนี่แหละไอ้บ้า โอ้โหอยากจะควักออกมาแล้วก็เอาไปล้างน้ำเผื่อมันจะดีขึ้นทีหูแล้วดีจังเลยฟังแล้วตีดักได้ด้วยทีตาเหรอมองไม่เคยจะเห็นโอ้สมพอเขาด่าไอ้สตาเด๋อ เอ้ารอบนี้ใครจะมาช่วยเข้ามาเอ้าต้นเรือฮิวไปแล้วเหรอเพิ่งสังเกตเมื่อกี้มอแต่หาเมลี่ไงเดี๋ยวขอออกมาวางลูกตาตรงนี้ไว้ก่อน เขายังไม่เข้ามากันเลยว่ะแกอ้าวนั่นไงเจอแล้วบอกยังไม่มามันก็มาเลยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอะ <laughs> ตีหมอกอะไรของแกวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยนี่แน่โอ้โหแก้เขิน เมื่อกี้คือไม่ไหวเลยไม่ไหวจะเคลียร์มากจังหวะนี้เนี่ย main แจ็คทางเซิร์ฟเวอร์เท้าเอวแล้วค่ะคิวอยากจะบอกว่าใจเย็นหน่อยนะกูไม่ใช่ main แจ็คกูไม่ใช่ main แมรี่กูไม่ใช่ main กีชากูไม่ใช่ main อะไรเลยกู main เซอร์ โอ้ยขอร้องละวันนี้จะได้ตอนไหนนะเอาข้ามไปแล้วนะเอาข้ามไปด้วยละกันตอนนี้มีหมอกแล้วที่มือนี่คือหมอกขึ้นมือแล้วนะสภาพตอนนี้นี่คือชักดาบขึ้นมาแล้วนะทุกคนเอาเราเตรียมตัวชักดาบปานหมอกกับวันแพ้ที่69เอาหมอกฟาดฟัน โอ้โหแม่นเหมือนติด GPS เอาล่ะเรียบร้อยลูกมาไปนั่งเก้าอี้กันดีกว่านะคะเอาเก้าอี้ตรงนั้นแล้วกันนะใกล้เครื่องเก่าของเราดีแล้วก็มีรูแมงสาบของนางเก๋แล้วด้วยมาสร้างรังไว้ตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยเผลอไม่ได้เลยนะนางเก๋คนนี้เนี่ยขอเดินไปตีรูแมงสาบแป๊บนึงเอ้ยทำอะไรอ่ะวัยรุ่นมาทำอะไรกันตรงนี้นะหยุดเลยนะหยุดเลยอ้าวมีคนทิ้งเงาเอาไว้จะด้วยสวยเลยแต่ว่าเมื่อกี้เก๋เดินเหมือนนางปิงเลยว่ะแกใช่เปล่าวะคิดว่านางปิงแหละแล้วก็ไปล้มตรงนั้นเองสินะรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะน้องต้นเรือจ๋าพี่กำลังเดินไปหานะเอาแล้วตอนนี้น้องเมลี่ก็ขิดไปเรียบร้อยฮัลโหลทำไรอะโอ้โหหิวกันต่อหน้าต่อตาขนาดนี้เกินไปหรือเปล่า อ้าวเก๋ เดินหลบหน่อยก็ได้นะเก๋นะหรือว่านางยังปิงอยู่วะเอ้ยน้องต้นเรือจะไปไหนหนีพี่ไม่พ้นหรอกนะหนีอะ เก๋ กูขอร้อง ทำอย่างอื่นให้มันดูมีประโยชน์ก็วางรูแบบนี้ฉันขอร้องละแล้วประเด็นคือไอ้ต้นเรือก็บ้าจี้เข้ารูด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยอะไรกันครับเนี่ยฉันขอพวกเธอได้ไหมอะในคลิปนี้แค่ฉันเด๋อคนเดียวก็พอแล้วพวกแกไม่ต้องมาเด๋อตามฉันก็ได้ อ้าวแล้วจะเดินไปไหนแล้วอะจะไปไหนจะไปไหนบอกยังไม่มาหมั่นไส้จริงๆนะนาฬิกาหมดแล้วด้วยนาฬิกาหมดแล้วนะ อ้าวเรามานี่พังทิ้งไป แล้วก็น่าจะไปเล่นไม้ข้างในต่อใช่ไหมไปเล่นไม้ข้างในต่อใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวบอกคิวยังไม่มา <laughs> เมื่อกี้คิวนึกว่าบอกมาแล้วคิวเลยตีไปอ้าวเดี๋ยวนะ <laughs> นางหลุดเกมไปแล้วหรือเปล่าวะแกสงสารเพื่อนร่วมทีมแล้วนะนางจูกแทบตายหล่อนหลุดเกมเนี่ยฮะแต่สภาพแบบนี้ต่อให้ไม่หลุดก็ไม่น่าพลิกเกมได้นะคะทุกคนนอกจากคิวจะเด๋อเอาล่ะได้เวลาเดินตามหาพี่ต้นเรือพี่ต้นเรืออยู่ไหนแล้วนะ เอ๊อยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ่ยคิดว่าน่าจะแถวนี้แหละเดี๋ยวอ้าว เดี๋ยว กลับมาแล้วจะจบก่อนคลิปมันสั้นเกินไปรู้ไหม เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันหรือเปล่าเอ่ยยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากเลยนะคะแต่ว่า วันนี้เนี่ยปล่อยเด๋อไปเยอะแล้วอะเริ่มจะเหนื่อยแล้วสิเดี๋ยวคิวขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบายจ้า ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ